สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องมาเบิ่งควายงามราคาดีเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอควายประตูนะครับบ้านหนองหอยอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น นะวันนี้พอมีความงามมาเปิดนะครับอยู่คมลูกคมหนึงนะครับที่ว่าใหญ่ๆเลยแล้วก็มีแม่พันธุ์นะครับมาเปิดวันนี้เดี๋ยวสิเข้ามาสอบถามข้อมูลว่าพ่อเพิ่นสิเปิดราคาไหนแน่ นะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
นะครับผมวันนี้บรรยากาศฝนตกนะครับผม
ครับ
มีของงามมาฝากพี่น้องอยู่3-4ตัวเนาะ
ครับ
เอาโคมไม่ลูกก่อนเลยเป็นโคมไม่ลูกนะครับเนาะ
คมแม่ลูกครับ
นี่คือลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
นะครับผม
ลูกแรกครับ
เป็นสาวลูกแรกแม่พันธุ์ตัวนี้มีซื้อป่ะครับนี่
ครับแม่พลอยครับ
แม่พลอยเราก่อเพิ่นมากเลยพ่อ
ครับเป็นควายสายเพชรอุดรนะครับ
สายเพชรอุดรเนาะ
ครับ
นะครับผมความสูงของเพิ่นตอนนี้
149นะครับรับประกันที่149
รับประกันไปที่149เลยเป็นควายลูกแรก
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าสูง149เลย
ครับ
แนวผม เดี๋ยวมาเบิ้งแม่พันธุ์ก่อนค่อยสิให้เบิ้งลูกของเพิ่นนะครับผู้ที่ว่าตามหาแม่พันธุ์ใหญ่ๆ นะครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเนาะ
ครับ
เป็นเจ้าเนื้อนะครับเบิ้งเนื้อหนังเบิ้งหน้าตาเพิ่น นะครับผมเบิ้งด้านข้างกัน ลำตัวยาวสูงยาวใหญ่ นะครับผม สูงยาวแล้วก็ใหญ่พร้อมนะครับสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ นะครับจัดได้ว่าเป็นแม่พันธุ์ไซยักษ์เลยครับเนาะ
ครับ
นะครับผมเพราะว่าเพิ่นสูงใหญ่ซะเหลือเกิน แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นลูกแรก มาที่ความสูง149นะครับผมลูกสาวไปครับนี่
ครับ ลูกสาวเจ้าซันครับ
ลูกเจ้าสั้นเนาะ
ครับอายุ3 เดือนนะ
อายุ3 เดือน นะครับนี่เบื้องการจ้าลูกของเพิ่น ขวนตกสวง2ขวนเลยนะครับผม เดี๋ยว ไปหาแม่กัน <laughs> แลกไปอึ๊บ นี่ครับผมเบื้องการจ้าลูกของเพิ่นลูกสาว3 เดือน ลูกสาวเจ้าสั้น อันนี้มีเอกสารอยู่เนาะ
เขามีเอกสารครับครบตัว
ผสมจริงมากป่ะครับเนี่ย
ผสมจริงครับ
นะครับผมลูกสาวเจ้าสั้น นี่ครับแม่ตัวใหญ่ซ้ำนี่นะครับลูกก็บ่ต้องห่วงนะครับผมใหญ่เกินแม่แน่นอนแล้วครับนี่ ผู้ใดที่ว่าตามหาแม่พันธุ์ไซยักษ์อยู่นะครับผมไม่ลูกคมนี่แม่พลอยสูง149ลูกสาวเจ้าสั้นวัย3 เดือนเนาะ
ครับ
เปิดเป็นคมแม่ลูกสิเปิดราคาเลยพอ
ครับ เปิดกิโล7ครับ
กิโลเจ็ดก็คือ1,700,000บ่พอ
ครับ
คือคุ้มไม่ลูกคุ้มนี่เนาะ
ครับ
1,700,000นะครับผมผู้ใดที่ว่า นะครับอยากได้อยากเอาไปพัฒนาครับเขามาเบิ่งตัวจริงกันได้ นะครับผมบ่มีตำหนิหยังควายรับประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับผม
นะครับเบิ่งเอาครับกกหางคุ้มหางเพิ่น สูง149นะครับและลูกสาวเจ้าซัน1,700,000นะครับพ่อตู่เปิดไว้ บอกเบอร์พี่น้องไหมพ่อ
062ครับ690 9647
นะครับขอควายของพ่อตู่นะครับผมเปิดโคมลูกสวยๆไว้เลย นะครับผู้ใดที่ว่าตามหาแม่พันธุ์ไส้ยักษ์ลูกสาวเจ้าซัน เขามาเบิ่งตัวจริงกันนะครับผมว่าเพิ่นสีใหญ่สียาวขึ้นในกล่องบ่ นะครับ1,700,000นะครับราคานี่เขามาเบิ่งตัวจริงกันนะครับมาเช็ครายละเอียดกันอีกทีนึง นะครับผมเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ่งกันต่อนะผมอันนี้เป็นควายสาวอยู่บ่ครับนี่
ควายสาวครับ
ยังบ่เคยมีลูก
ยังไม่เคยมีลูกครับ
มีซื้อบ่ครับนี่
ครับแม่เพชรครับ
แม่เพชรนะครับผมแม่เพชรนี่เพิ่นเล่าก่อนมากเลยพอ
ครับเป็นควาย ไงทั้งชลบุรีแหละครับ
ควายใหญ่ทางชลบุรีเนาะ
ครับ
สูงที่
148ครับ
148เลย
ครับ
นะครับท้องแรกเนี่ยผสมไปครับนี่
ท้องแรกผสมแล้วครับ
ของพ่อใดพ่อ
ผสมบิ๊กอุทัยครับ
บิ๊กอุทัย จักรอบแล้วครับนี่
ครับ ประมาณ3 รอบครับยังไม่ทันได้ตรวจ
เดือนกว่าเนาะ
ครับ
ยังไม่ได้ตรวจท้องใช่ไหม
ครับ
นะครับมีเอกสารอยู่เนาะ
ครับมีเอกสาร
นะครับค่อยมาตรวจสอบเอกสารกัน
ครับ
นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตรวจท้องคือท้องแรกคือผสมบิ๊กอุทัยไว้ให้
ครับ ครับ
มาความสูงมาที่148แล้ว
ครับ
มาเบิ่งความงามความโครงสร้างของเพิ่นนะครับผมโครงสร้างใหญ่ นะครับยาวเลยนะครับผมสูงยาวสูง148เอาเบิ่งเล็บเบิ่งหยังเพิ่น นะครับเพื่อพี่น้องเห็นแล้วอยากเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กัน ผู้ใดที่ตามหาควายแม่พันธุ์ใหญ่ๆ นะครับผมนมสี่เต้าเนาะ นะครับนมควายสาวอยู่
ครับนมสีตา
นะครับผมสี่เต้า นะครับผมยังไม่มีรอยดูด นะครับเพิ่นก็จะได้โครงสร้างที่สูงยาวนะครับผม
ครับ
148ส่วนในลูกเพิ่นนี่บ่ฮอด150กว่าบ่พอ
ครับ
ถึงอยู่เนาะตัวนี้
ถึงครับ
นะครับผมแม่เพชรนะครับผม ควายสาวนะครับท้องแรกผสมบิ๊กอุทัยไว้3 รอบแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าในตรวจท้องนะผมสิเปิดราคาได้พอ
เปิดไว้450,000 บาทครับ
450,000 ราคานี่ต่อรองกันที่เก่า
ครับ ครับ
นะครับมาเบิ่งตัวจริงกันแล้วก็มาตรวจสอบเอกสารกัน นะครับผมเบิ่งรอบอีกทีนึง นะครับควายสาวนะครับผม ยังบ่เคยมีลูกนะครับสูง148เลย450,000เนาะ
ครับ
นะครับราคานี่ต่อรองกันได้ เดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผมเป็นแม่พันธุ์นะครับผมสวยๆตัวหนึ่งมีซื้อบ่เนี่ยพ่อ
ครับแม่น้ำฝนครับ
แม่น้ำฝนเล่าก่อมั่งไหนพ่อ
ครับเป็นควายอีสานบ้านเฮาครับตัวนี้
สายอีสานเนาะ
ครับ
แม่น้ำฝนนี่สูงที่
143ครับ
143เพิ่นได้ลูกมาตัวแล้วพ่อ
3 ตัวครับ4 ตัวไอ้ทอง
สีในท้องผสมพ่อได้ไหมครับเนี่ย
ผสมยิงไงครับ
ผสมเจ้ายิงใหญ่เนาะ
ครับ
ผสมจริงมากบ่ครับเนี่ย
ผสมจริงครับ
ผ่านมาจากรอบแล้วครับเนี่ย
ประมาณ50 มื้อครับ
50 มือนะครับผมแต่ว่าไม่ตรวจท้องเนาะ
ครับเดือนกว่า
แต่โอกาสติดก็สูงอยู่
โอกาสติดสูงครับ
เพราะว่าผสมจริง
ครับ
นะครับผม สูงที่143นะครับสำหรับแม่น้ำฝนนะครับเบื้องหน้าตานาเขาเพิ่น นาเขากระดานเขาใหญ่เนาะ
ครับ
นะครับกระดานเขาใหญ่อัตลักษณ์มีเห็น
ลูกเก่งครับ
เบื้องแข้งเบื้องขาเพิ่น นะครับเป็นควายอ่างใหญ่นะครับ โครงสร้างเบื้องคอเพิ่น แผงไหล่แผงคอเพิ่นหนาใหญ่เลย นะครับผม ท้องที่ซีคือเจ้ายิ่งใหญ่ครับสมจริงมา เห็นเคยเห็นลูกคนนี้เนาะ
ครับเห็นลูก
ใจลูกดีป่ะ
ได้ลูกแน่นอนนะครับ
กกหางพุ่มหางนมสีเต่าไม่รอยดูชัดเจน นะครับผมเบิ่งรอบรายละเอียดรอบกัน ผู้ใดที่ว่าอยากได้นะครับแม่น้ำฝน นะครับสูง143ผสมจริงเจ้ายิ่งใหญ่ไป50 มือ นะครับใกล้ร้อยอีกน้อยก็ตรวจได้เนาะ
ครับ
นะครับผ่านอีกรอบนึงไหนตรวจได้ละ ตัวนี้สิเปิดราคาได้พอ
ตัวนี้เปิดไว้250,000ครับ
250,000ราคานี่ต่อรองได้ที่เก่า
ครับ
นะครับผมมีเอกสารเพิ่นออกมาให้บ่พอ
ครับมีเอกสาร
การผสมเอกสารผสมเนาะ
ครับ
ผสมจริงเจ้าใหญ่มาก
ครับ
เอาผู้ใดที่ว่าอยากได้นะครับผม แม่น้ำฝนตัวนี้นะครับโครงสร้างดีนะครับผม250,000นะครับราคานี่ต่อรองกันได้บอกเบอร์พี่น้องแล้วนึงพอ
062ครับ690 9647ครับ
ขอควายของประตูนะครับผมเมื่อนี้เปิดนะครับ อยู่คมไม่ลูกคมนึงนะครับที่ว่าแม่ใหญ่เลยสูง149กับลูกสาวเจ้าสั้นหัน นะครับ1,700,000แล้วก็มีแม่สาวเนาะ สูง 148 450,000แล้วก็ปิดท้ายด้วยแม่น้ำฝน
ครับ
นะครับสูง143ทองผสมจริงยิ่งใหญ่ไว้250,000ตอนในทุกตัวเนาะ
ครับผม
เขาเบิ่งตัวจริงกันได้
ครับผม
นะครับผมผู้ใดมักตัวใดก็โทรหาพ่อตัวใดตรงเลย
มาเบิ่งตัวจริงได้
เนี่ยผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบื้องมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมโทรตามเลยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องในชาติพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ